สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมากันในเกม arenabreakout นะ โดยที่ในคลิปนี้ผมจะมาเปิด เป็นกุญแจที่ใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ โดยที่รอบนี้เนี่ยเราอยู่กันที่แผนที่ North List นะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ย เราไปเปิดกุญแจสุสานมาแล้วเกลือนะครับ คราวนี้เรามาเปิดห้องล็อกด่านหน้ากันบ้างครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเกลือหรือเปล่านะ ก่อนอื่นฝากด้วยครับสำหรับร้าน เรดโพชั่น รับเติมเกม ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติมเกม arenabreakout ที่บอกได้เลยว่า ถูกกว่าเติมเอง เติมไว ปลอดภัยแน่นอน สำหรับผู้ชมที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook เรดโพชั่น หรือว่า Line ไอ ดี at เรดโพชั่น ได้เลย นอกจากนั้นทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆด้วยนะ โอเค ถึงแล้วครับ ชิป นี่ครับจุดนี้เลยบอกเลยเป็นจุดที่แบบมีบอทอยู่เต็มเลยนะครับ นี่ครับมีบอทเฝ้าอยู่เยอะมาก แล้วก็เป็นจุดที่มีทางออกเพียงแค่ทางเดียวนะครับ คือทางเข้าทางออกทางเดียวอ่ะ เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหซึ่งเป็นจุดที่อันตรายนะคุณผู้ชมมีโอกาสโดนดักที่สูงมากๆเลยนะเพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องรีบสักหน่อยครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโหดูดิ บอทอย่างเยอะแล้วแบบบอทโหดด้วยนะเนี่ยหืมเออเรียบร้อย โอเคครับคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าของข้างในจะเป็นยังไงนะ นี่ครับ จุดที่เราจะมาเปิดนะครับ ก็คือจุดนี้นั่นเอง โอ้ข้างในเป็นห้องเล็กๆแบบนี้เลย ข้างในก็จะมีกล่องอาวุธขั้นสูงแล้วก็ตู้เซฟนะ มาดูตู้เซฟกันก่อน โอ้โห <laughs> tester นะสามพันโอ้โห เปิดตู้เซฟมาก็เกลือเลย ก็มีคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าจะได้ของดีสักชิ้นหรือเปล่านะครับ โอ้ยชิป โอ้โห แล้วของแต่ละอย่าง เดี๋ยวมาดูกล่องอาวุธขั้นสูงนะครับ อื้อหือ ไม่ได้ปืนเลยครับ ได้แต่ของแต่งแล้ว โอ้โห <laughs> โอ้ค่อนข้างที่จะเกลือนะครับเนี่ย โอเค เอามาก่อนแล้วกันครับ คือกุญแจนี้ได้ดอกละห้าหมื่นกว่าเลยนะ โอเค ความหวังสุดท้ายของเรากล่องเครื่องมือขั้นสูง จะได้อะไรเอ่ย <laughs> เฮือได้กระจก โอ้โห เกลือครับคุณผู้ชม เกลือกับกุญแจสุสานเนี่ย โอ้โห ไม่คุ้มกับที่เสี่ยงมาเลยอ่ะคุณผู้ชม เอาไงดี อืมอาจจะต้องฟาร์มแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวงานเข้าแล้วคุณผู้ชม ผมเจอคนน่ะ มีคนดัก โอ้โห สวยละ มาแล้วครับ หืม อยู่ข้างล่างครับ ฟังจากฝีเท้านี่น่าจะประมาณ สองสาม ตัว เออ เก็บไปหนึ่งครับ น่าจะเหลือสองนะ นี่ครับวิ่งอยู่ด้านล่าง เอ้ย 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 ระเบิด อื้อหือ ต้องย่องครับคุณผู้ชม โอ้โห โยนระเบิดมารัวๆ โอ้ย โยนมั่วใช่ไหมเนี่ย แต่เขารู้แน่เลยว่าเราอยู่ชั้นสองนะครับ เออ <laughs> หูอื้อ โยนมา โยนมาให้หมดครับ โอ้โห เขาไม่ยอมขึ้นมาคุณผู้ชม แล้วผมก็จะไม่ลงไปนะ ถ้าเขาไม่ขึ้นมาผมก็จะไม่ลงไป อันนี้คือวัดความอดทนเลยนะ เออ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ตายเลย แสดงว่ามากันสองคนเท่านั้นนะครับ โอ้โห น่าจะสองแหละคุณผู้ชมไม่น่ามีแล้ว แต่ก็ต้องระวังนะครับ ยังไม่ค่อยชัวร์ โอเค ไหนขอดูของสักหน่อยครับ เกลือห้องล็อกไม่แน่ว่าเราจะได้ของดีจากตัวละครก็ได้นะ โอ้โห โมซิน เอ เค เอ็ม และเต็มไปด้วยยา โอ้ยาเยอะมาก โอเค เอามาก่อนครับ อืม ยาล้วนๆเลย กระสุน โอเค คราวนี้มาดูกระเป๋า เฮ้ย โอ้โห ของเต็มเลย โอ้ ของแต่งปืนทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม อุ้ย อะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มีสโคปอันเนี้ย ราคาแสนห้าคุณผู้ชม โอ้ย <laughs> โอ้โห อยู่ดีๆก็ดวงดีครับ ได้ของดีจากผู้เล่นซะงั้นเลยนะ นี่ครับคุณผู้ชมเป็นสโคปราคาแสนห้า สโคปจับความร้อน โอ้โห มีหน้าเลยทำไมถึงแพงจัง โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชม สุดยอดเลย ไม่เกลือละ ผมเช็คคนก่อน <laughs> คือเนี่ยครับคุณผู้ชมตรงจุดเนี้ยบนเนินเนี่ย มักจะมีคนนะครับ มาดักยิง โอเค โอ้ย ลุ้นน่ะ โล่งมากเลยอ่ะ โอเค อู้ เอส เค เอส ครับคุณผู้ชม มีปืนสั้น อ่า เกาะสาม ตัวนี้นี่ของไม่น่าจะเท่าไหร่นะเนี่ย แต่ก็ดูสักหน่อยครับ เผื่อจะของดีเหมือนเพื่อนเขา โอ้โห แมกกาซีนแล้วก็ยา มีกระสุนครับ ในกระเป๋า <laughs> มีถังน้ำมัน โอ้โห ไม่มีคูณ สามจุดห้า โอเค ได้อยู่ เอาละครับ ถึงเวลาต้องกลับแล้ว ไปกัน โอ้โห เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ย อิ่มมากๆครับคุณผู้ชม ได้ของมาเยอะเลย แต่ไม่ได้ได้จากห้องล็อกนะ ได้จากผู้เล่นซะงั้นเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอ้ โอเค เออ นี่ครับ เอส เค เอส นะครับ โอ้ย ใกล้ถึงจุดหมายแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามูลค่าของที่เราได้ในเกมนี้ เอ้ย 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 เดี๋ยว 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 คนหรือเปล่าเนี่ย โอเค นึกว่าคน โอ้โห ตกใจ เดี๋ยวมาดูของนะครับ ที่เราได้มานะครับ จะมีมูลค่า รวมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ สำหรับในเกมนี้นะ โอเคครับคุณผู้ชม รวมๆก็ประมาณ สามแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ เอาละครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเล่นเกม Arena Breakout ผมก็มีลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบายจ้า